สวัสดีครับ นี่อยู่ที่งานของจัดโดย Music Club นะครับ Music Club Showcase ปล่อยของนะครับ เรามาถามกันดีกว่าว่าวันนี้เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เจลค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
มันมัน
มาดูตั้งแต่วงไหนฮะ
วงอะไรนะแปดสิบเก้าอะไรนะ
อ๋อแปดสิบเก้า Dead Pan
เออคนร้องหล่อๆอ่ะใช่ป่ะคนร้องหล่อใช่ป่ะ
อ๋อครับ ชอบชอบวงไหนมากสุดครับ
อะไรนะคะ
ชอบวงไหนมากสุดครับ
วงนี้
ชอบคนไหนมากสุดครับ
อ่า
ตอบคนนี้จะเขินมากเลย
ปกติปกติเป็นคนชอบคนตีกลอง
อ๋อ ชอบคนไหนฮะ
คนนั้นแหละ
ชอบอ๋อชอบเต้ย
เออใช่ใช่ใช่คนนั้นแหละ
โอเคครับครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรามาเจอพี่กับนักร้องวงโปสเตอร์กันหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุย สวัสดีครับพี่เติ้ล
สวัสดีไอ้เหี้ยอัดจริงเหรอเนี่ย
จริงครับ
ครับก็เดี๋ยวไว้จะโชว์แล้วนะครับ ก็ซิงเกิลใหม่ที่สี่ออกออกปีหน้านะครับ ก็
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ก็ไม่เหนื่อยครับ ก็ถือว่าเหมือนออกกำลังกายสบายๆ
ไม่เข้าใจฮะทำไมต้องเออชอบโยนของตลอดเวลา
เปล่าครับพอดีล้มแล้วหงุดหงิด
เหรอครับ
ไอ้เหี้ยแม่งล้มไอ้สัตว์ เออกูเลยแบบไอ้เหี้ยตุกปืนหนึ่งทีเหมือนแบบเหมือนเหมือนมึง
อ๋อพี่เป็นแอคเป็นแอคเป็นแอค
มึงจะวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วเว้ย ไม่ว่าเหมือนมึงจะวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วมึงล้มหน้าเส้นชัยมึงแบบเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยกูเลยโยนแม่งเลยไอ้สัตว์
อ๋อ โอเคครับ
เหมือนเหมือนมึงถอดรองเท้าวิ่งทิ้ง
โอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ที่เต็มที่กับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ ตู้ครับ สวัสดีครับ ตายห่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่ออะไร
เกรซค่ะ
ครับ รู้สึกไงบ้างงานนี้ครับ ใช่
อ๋อดีมากเลยอะค่ะ
ครับ ชอบวงไหนมากที่สุด
ชอบเมื่อกี้
วงเมื่อกี้ใช่ไหมครับ สุดท้ายใช่ไหมครับ ชื่อวงโปสเตอร์ครับ ไม่ต้องลืมก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
ใช่เอาไม่ได้ลืมค่ะ อยากให้ย้ำ
ชอบชอบคนไหนในวงมากสุด
เออชอบหมดเลยอะค่ะ
แล้วถ้ามีงานอย่างนี้จัดอีกจะมาไหมครับ
มาค่ะ
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อ่าคุณพี่ต้นครับ โทษนะครับ พี่ต้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นฮะ
อ๋อแล้วครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับวันนี้
เรื่องอะไรครับ
Music Club Music Club
มิวสิกฉับอะครับ
ใช่ครับ Music ฉับฉับฉับชิงจับจับชิงจับจับชิงจับ
นี่ลิ้นแม่งพันกันแล้วนะ อ่ะจับทิ้งจับทิ้งจับทิ้งจับแต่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 
จับชิงจับได้ได้ได้ ได้ ได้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 
แต่แต่แต่ถุยเฮียทำงานเลยสัตว์
อ่าครับ
ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับกับการปล่อยของจาก
เอ่อ
Music Club Showcase
งานปล่อยของนี่รับประกันนะฮะ ว่าแบตแม่งหมด
ไอ้เหี้ย